สวัสดีครับวันนี้ครับผมธันธันth นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครนี่แก๊งคนด่า ARBS นะครับพี่ปาโต้สร้างนะครับนี่ เห็นไหม ที่ช่องวิทยวัฒน์สิทธิสังสร้างนะครับก็จะมีเจ้านี่ประธานนะครับประธานของช่อง ประธานของคนไหน ARBS ช่องปาโต้นะครับ อันนี้หัวหน้านะหัวหน้ากับประธานมันแตกต่างกันตรงไหนเนี่ย โอเคครับแล้วก็จะมีพวกคนด่า ARBS นะครับมันมีคนด่าขั้นธรรมดานี่คนด่ารุ่นแรกนะครับแล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นรุ่น2นะครับนี่ โอเคซึ่งตัวละครแรกนะครับที่มันต้องเจอก็คือปาโต้9นั่นเองครับปาโต้9นี่นะครับปาโต้9ที่ปาโต้มันสร้างมา แต่ไหนก็อยู่ในช่องของปาโต้เอง มันก็ต้องเป็นลูกศิษย์เทพเจ้าธันธันนะครับโอ้สนามแตกแล้ว นะครับไม่ใช่ปาโต้9นะครับมันต้องเป็นลูกศิษย์เทพเจ้าธันธัน โอเคครับผมเอาตัวนี้มา2ตัวทีเล็กนะครับทีเล็กติดอะไรสักอย่างมันติดมันเป็นอะไรกันนะครับเนี่ยไป เฮ้ยเอา อ๋อมีด้านบนครับ อ๋อผมไม่ได้สังเกตครับเนี่ยมันมีด้านบน ผมไม่ได้สังเกตครับ อ๋อนี่นะครับตอนที่ผมไม่เห็นเลยนะครับนี่เห็นไหม ก็แหลกมากเลยนะครับตัวละครปาโต้นี่แหลกๆทั้งนั้นเลยครับ อ๋อ ไป เจอนี่ เป็นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับอยากรู้ไปดูช่องปาโต้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ละตัว แค่โหลดของเขามานะครับไอตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่แน่ใจ เหมือนจากการในนี้ก่อนนะครับนี่จากการแต่ว่าพวกนี้มันไม่ปล่อยให้หรอก จะจัดการกำแพงนะครับแต่กำแพงอึดอยู่ ไม่กำแพงพัง กำแพงพัง ช้างอึดมากเลยอะ โอเคครับมาเจอหน่วยองครักษ์เทพเจ้าปาโต้นะครับแต่อยู่ในช่องผมก็จะมันก็ต้องเป็นหน่วยองครักษ์เทพเจ้าธันธันนะครับไปเลย โอ้โหไม่หลายสีเลยอะ หน่วยองครักษ์เทพเจ้าธันธันนะครับ เพื่อมาแค่ไหนก็ต้องตายนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับนี่คือกอซิลล่าของเทพเจ้าของไอปาโต้นะครับซึ่งมันก็สร้างอะไรเนี่ยโอ้ยปาโต้ครับไปสร้างกันดีๆหน่อยนะโอ้โหดูครับดู กอซิลล่าผมอะ โอ้ย ก็แบบโคตรกวนอะนี่นะนี่มันแตกต่างกันมากเลย โอ้ยบายไปเชื่อมันตัว ทำลายก่อน กาก็กาครับ อ่อนก็อ่อน โอ้ย ปาต้องทำอะไรเนี่ยกับกอซิลล่าผม <coughs> ยังไงต้องมาเจอกับนี่นะครับเทพเจ้าธันธันเดี๋ยวว่าผมไม่เอาเป็นเทพเจ้าธันทันนะครับเนื่องจากในจักรวาลผมก็รู้แล้วนะครับว่าไฮด้าเนี่ยมาเป็นอนุแล้วครับมันเป็นบอสนะครับใครดูติดตามช่องผมก็มักจะเอาเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ในเมื่อก่อนนะแต่วังนี้ก็คือไม่ค่อยแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่เห็นไหม โอเคจัดการมัน ทำลายก่อน โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับที่พระโตสร้างผม เพื่อคนด่ายาเบียตายตายตายให้หมดนะบางอาจ มายุ่งกับ ไฮด้าร่างอัพอันนี้คือไฮด้าร่างอัปเกรดนะครับอัปเกรดเลย อ๋อไฮด้าตัวร้ายของเกมตัวร้ายของ ช่องผมนะครับตอนนี้มันโหดขึ้นแล้ว นี่ บอกเลยไปโน ทำลายตึกมากเอากำแพงออกดีกว่าเอากำแพงออกแล้วกัน มา กำแพงออกแม่ม นี่คนไป โอเคกำแพงออกฮะ ตัวนี้นะ ดูนี่นะครับไอตัวนี้ก่อน ถ้ามันสู้ ซิลล่าผมไม่ได้เนี่ยพวกคือมันจะเป็นพวกที่ แบบ ระดับปานกลางนะครับส่วนที่ถ้าชนะได้ก็คือจะเป็นระดับสูงสูงหน่อยนะครับ สูงสูงเลยแหละนะครับไป เฮ้ยถึงกับเลื่อนรถอยู่เร็วๆถ้ามันแพ้ก็คือเป็นระดับปกตินะก็เลื่อนแอบรถมาคือรถนิดนึงนะครับ คือ ประธานตายแล้วนะครับ สู้ไม่ได้ฮะ ถึงแม้จะมา อะไร ยังไงแค่ไหนก็สู้ไม่ได้นะครับหัวยังลอยอยู่เลยครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดตัวละครของปาโต้ด้วยนะครับของ ช่องปาโต้นะครับหรือช่องวิทยวัฒน์สิทธิสังนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวละครที่ผมอยากโหลดก่อนนะครับ ตัวอะไร นี่เหรอ
5ตัวเลยนะครับแต่เพราะว่าผมไปดูหลายการ์ตูนแคทแล้วครับโอเค
ไหนครับเนี่ย
บอกว่าเอา Siren Head vs Wither
อยู่ไหนก่อน ช่องปาโต้มีแจกอนุไหมครับมีแจก ตัวละครเทพเจ้านั้นไม่ตัวละครเทพเจ้าปาโต้ไหมครับ อยากโหลดอ่ะ นะครับ เอ้ย ก็ที่จริงมันมีสอนโหลดในตัวละครอยู่แล้วนะครับ สอนโหลด ตัวละครของเทพเจ้า ของปาโตอยู่แล้วนะครับ จากตัวละครทั้งหมดที่ผมสร้าง สอนโหลดบ้าน สร้างบ้านนะครับ ก็จะ เดี๋ยวแรกปาโตสร้าง เอ้ยดูฮะ สเกิร์ต มันไม่มีตัวละครที่ผมอยากโหลด เอาเป็นว่าก็ แค่นี้แหละครับ หาไม่เจออ่ะ เนี่ยหามันไม่มีนะครับ อ่ะเอาที่พระเจ้า PS ก็ได้ ที่พระเจ้า PS นะครับนี่ที่พระเจ้า PS ก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แบบหนึ่งนะ โอเคให้ท่านผู้ชม กดไปตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม โอเค อ่ะพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่นะ กดไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ เข้าไป ก็ กดตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เอ้า ผมเผลอไปกดผิด อ่ะ กดตรงนี้นะครับ นี่ไหม ลบ โอเค ให้กดตรงนี้นะครับ โอเค พอท่านผู้ชมกดเสร็จปุ๊บ มันแล้วแต่รุ่นนะครับ นี่ แล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นก็ขึ้นเป็นตรงนี้นะครับ นี่บางรุ่นจะขึ้นเป็นตรงนี้ แล้วของผมเป็นอยู่ด้านใต้นะครับอ่ะใครเป็นแบบนี้ก็กดตกลงฮะ โอเค จากนั้นเราก็ เลื่อนลงมาครับ นี่ เลื่อนด้านบนลงมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชม เลื่อนหาไฟล์นะครับ นี่เจอแล้ว นะครับ อ้าว เจอแล้วนะครับเทพเจ้า PS นี่เทพเจ้า PS ประมาณนี้ครับเทพเจ้า PS แล้วก็พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวจะมีแอปอะไรที่เราต้องใช้นะครับ ที่เราจะใช้นะ แอปพวกไฟล์นั่นแหละ นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับไปกดเข้าไปกด ปุ๊บ ก็จะมีพวกไฟล์นะครับ ที่เราจะใช้อันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมจะใช้เป็น แอป นี่นะครับ นี่แอปนี้เลย ไม่ใช่ มันจะใช้เป็นแอปนี้นะครับ นี่ ใครทำตามแล้วผมขอโทษด้วยนะครับ อ่ะก็กดไปตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม พอเรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ต้องรอนะครับ มันจะขึ้นมาที่ไฟล์เลย นะครับ ให้เรากดค้างเข้าไปตรงสองอันนี้เลยนะครับ กดค้างปุ๊บแล้วก็กดตรง แล้วก็อีกอันหนึ่งกดตรงวงกลมตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กด คัดลอกฮะ แล้วก็กด เอานิ้วเลื่อนไปด้านนี้นะฮะนี่นิ้วเลื่อนไปด้านนี้เลย นะครับ จากนั้นเราก็เข้ามา อันนี้ผมเตรียมไฟล์อะไรไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดวางครับ ใครเป็นหน้านี้แล้ว กดวางเลย ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ กดวางปุ๊บพอวางเสร็จ ก็ประมาณก็จะมีแล้วนะครับ โอเค แต่ว่าบางตัวน่าจะก็ไม่มีเช่นกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ